ไม้นี่โคกเองใช่ปะ
สี่แถวอย่างเงี้ยนะ
จ้าเริ่มตัดแล้วค่ะ
แล้วก็ตัดขวางเนาะ
ถูถูกต้อง
เริ่มตัดแล้ว
โห เนี่ย
กาโต้
เขาไม่ได้ว่าอย่าพูดว่าไม่ไม่คิดหรอก
นี่ทำจากลูกพรุนค่ะลูกพรุนจากสวน
ที่บ้านพี่
ทุกคนน่ะตัวกินนั่นแหละ
ใส่ลูกพรุนเยอะมากจะรสชาติจะออกเปรี้ยวๆแต่อร่อย
ไม่ใช่บ้าน
กำลังจะขับผ่านหรือเปล่า
กำลังกลับรถ
เฮ้ยถนนเส้นนี้รู้สึกเยอะนะวันเนี้ย
เมื่อกี้เขาลงมาเรียกแล้วเขาคิดว่ารถคนอื่นพอพี่เดินออกมาพอดี
ธรรมดาเหมือนตายไปแล้วเลยเนาะ ใครผ่านมาตกใจตลอด
อันนี้เขาทำ renovate
อ๋อ
ใส่ลูกพรุนเยอะ
บ้านไง
บ้านฉันเอง
มากเลย
เออใช่จะมีเพื่อนบ้านแล้วเนี่ย
ดีแล้วพี่
มันโอ้มันไม่ให้จอด
ปกตินะเงียบบ้านหลังนั้น
ไม่ให้แต่พี่จอดตรงนี้
จะได้คึกคืนมั่ง
เออ บ้านของเขาตรงนั้นน่ะ
หนูอยากชิมอยากชิม
พี่เดินออกไปพอดีเลยเขาเลยอ๋อฉันขอโทษนะเดี๋ยวฉันไปเรียกเพื่อน
เตรียมเตรียมอาหารเยอะเลยค่ะ
ถ้าเป็นเรานะ
ลูกพุด
อืม
เครื่องล้างจานมันมันเสีย
กาโต้
ที่อยากได้แบบอยากให้ใครไม่ใช่
แสงสวยแสงในโต๊ะกับข้าว
กาโต้ทำจาก
ไม่
อืม
ลูกพรุนค่ะอันนี้เอ่อ
ไม่
อันนี้ชิฟฟ่อน
ชิฟฟ่อนที่ฟอร์มจากเยอรมัน
ชิฟฟ่อนเอ่อ
มะพร้าวอ่อน
มะพร้าวอ่อนหน้ามะพร้าวอ่อน
หาป่าป่าที่ก็ทำยูทูบนะมีคน
หน้ามะพร้าวอ่อนอุ้ยน่าทานมากเลย
เนาะ
ติดตามเออ
อ๋อจำได้ละ
ก็มีคนติดตามเออ
อ่าเบียร์เปิดให้ดูอยู่
จริงเหรอ
เออมีคนติดตามค่ะ
อ่า
ป้าทิพย์สวิต
นะ
กดไลค์กดเอ่อกดติดตามด้วยนะ
เดี๋ยวผมไปกดให้
โอเค โอเค
เออเขาทำยูทูบก็มีคนติดตาม
ไปกด ไปกดช่องผมมั่ง
ช่องไหน
เนเจอร์ซาว
จริงเหรอ
เขาทำเหมือนกันไง
เออเดี๋ยวเดี๋ยวเข้าไปดูช่องป้าทิพย์สวิตแล้ว
เสียง
คอมเมนต์ไว้นะ
เนเจอร์ซาว
หนูปฏิบัติอะไรหรอ
เอ่อ
ครับ ได้ได้เดี๋ยวบัสเดี๋ยวให้เบียงเข้า
แล้วไปคอมเมนต์ไว้นะ
ได้ได้
ไปคอมเมนต์ไว้
เขาทำอะไรอ่ะ
ครับ
ไปเจอ YouTube ด้วยกันแล้วค่ะ
ร้าน
YouTube ด้วยกัน
ยูทูบเบอร์แล้ว
ช่อง YouTube ด้วยกันค่ะ
เกี่ยวกับอะไร
ผมทำสะสมไว้เหมือนกัน
ช่องอะไรนะ จะได้โฆษณาเดี๋ยวเดี๋ยวไปลง Nature Sound นะคะ
Nature Sound มัน Nature ที่แปลว่าธรรมชาตินะครับ
ฝากช่องด้วย Nature Sound ค่ะ
อืม
อันนี้คืออะไรบ้างนะคะ
อืม
กด subscribe นะ
ฝากกด ฝากกดติดตามด้วยนะ
ฝากกดไลค์กดแชร์
เอ้า เดี๋ยวนะ
คะ
นี่คือออกช่อง
กดอะไร
YouTube ด้วยเหรอเนี่ย
ใช่ กดอะไรนะครับหรือไง
เอ่อ หลานยังไม่รู้ว่าออกช่อง YouTube เลยค่ะ
โอเค เดี๋ยวออกแล้ว
เห็นไหมล่ะ
อ่ะประเพณมี.